สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวจิเหลินเนาะค่ะเนาะ บักขี้ดื้อเล่นอ่างปูนแตกไป โอ้ย อ่างน้ำแตกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ถังปูน ถังน้ำที่ดอกเตอร์ชัยนันท์ฝากมาให้เขา แตกไปแล้ว บัดนี้ก็นอนเล่นดินทราย ขาหลังเคลียร์เนาะค่ะเนาะ ขาหลังจุ่มลงน้ำไปก็เตะไปเตะมาก็เลยแตก บัดนี้ก็ได้แค่นอนเล่นดินทราย คุณพ่อก็ถมซากไปแล้วนี่ <laughs> แตกไปแล้วค่ะ แตกไปแล้ว พอ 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 บ่ต้องไปสูกใส่ดอก นี่เศษอ่าง ถมไปครึ่งหนึ่ง เศษ ถมไปในไอ้ตรงที่เขาขุดนั่น มันดึงขึ้นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยถมลงไป บ่ได้เล่นดอกบัดนี้ จิเหลินเอ้ย แตกแล้ว ถังมันบางเนาะค่ะเนาะ ขาเขาเคลียร์แบบนี้แหละจ้ะนี่ เคลียร์แบบนี้แหละนี่ เห็นบ่นี่ แตกพั่วเลย แค่แบบว่าให้มือเขาถึงซื่อๆ เด้นี่ บ่ ถ้าว่าขามามันก็ยาวกว่ามืออีกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแตกไปนี่ เห็นบ่นี่ เขาคุมมาเอาขาเคลียร์เบิ่งอีก มาเล่นเบิ่งอีกนี่ ปูน บางทีว่าถังว่างเนาะค่ะเนาะ สุดยอดน้องจิเหลินนี่ ใช้การบ่ได้ดอกค่ะเด้อ ด็อกเตอร์จ๋า เบิ่งเบิ่งพุ้น เหลินเอ้ย เหลิน กำลังว่าจะให้เขาเล่นน้ำ สิถ่ายคลิป บ่ได้ จิเหลินเล่นอ่างแตกไปแล้ว กำลังไปเอาโทรศัพท์กลับมา อ่างแตก นี่แดดก็ฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะเนาะ อ่างแตกแล้วเหลินเอ้ย เป็นจั่งใดบัดนี้ บ่มี ขาเขาก็เตะซ้ายเตะขวา จิเหลินขี้ดื้อ เฮ็ดอ่างแตกจ้อย ขอขอบคุณไปยังดอกเตอร์ชยนันท์เนาะจ้ะเนาะ ที่มอบอ่างน้ำให้น้องจิเหลิน แต่ว่าบ่ได้เล่น แตกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่างก็บ่ ถังน้ำก็บ่สมบูรณ์แบบ มันบ่แข็งแรงจักหน่อยเลย เอามาใส่ก็น้ำซึมออก จิเหลินอันนี้น้อยเดียวเองแตกเปาะเลย ของพายสังคมก็แตกเนาะค่ะเนาะ ของพายสังคมก็แตก ของน้องจิเหลินก็แตก ของแม่แก้วตาเอาต้นไม้กันไว้ ใส่บ่ให้เขาถึง ตัวใหญ่เขาก็บ่ค่อยเล่นเนาะค่ะเนาะ มันบ่คือช้างน้อย ช้างน้อยมันขี้เล่นเนาะค่ะ แตกจ้อย น้องจิเหลินเอ้ย บ่มีอ่างเล่นแล้ว บัดนี้ย่างวนแล้วบัดนี้ บ่มีแนวเล่นเด้บัดนี้ ทรายกะเบ็นหมดแล้ว ขี้ดื้อคัก ความขี้ดื้อความเล่นของเขานั่น อันใดก็เอาบ่อยู่ดอกน้องจิเหลิน เขาว่าเขาเล่นแฮง ถ้าปล่อยปอกแฮงแต่คักเด้อค่ะเด้อ ย้านเขาเจ็บขาเจ็บแข้ง ถ้าว่าเฮาปล่อยขาเขา ขอโทษหลายๆ ที่ว่าติดปอกเขาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าน้องจิเหลินเขาเล่นแฮง ย้านเขาเจ็บแข้งเจ็บขา อย่าเล่นแบบบ่คำนึงถึงตัวเองเลยนี่ ต้องติดปอกไว้ ขอโทษหลายๆ เนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลาย ฝากช่องครอบครัวจิเหลินนำแน่ บักขี้ดื้อ บักขี้ดื้อนำแน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องจิเหลินนำแน่ ขอบคุณค่ะ ซอยดันช่องน้องนำแน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ไปหาอ่างน้ำแล้ว อ่างแตกแล้วน้องจิเหลินเอ้ย บ่มีดอก อ่างน้ำแตกแล้ว ถังน้ำ พุ้นไปค้ำหาแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปค้ำหาแล้วน้องจิเหลิน เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เฮ็ดอ่างแตกแล้วไปค้ำหาอ่างแล้ว แตกแล้วลูก เอาเศษปูนมาเล่นแล้วบัดนี้ ได้เศษปูนมาเล่นแล้ว นั่นละ เหลือแต่เศษนั่นละ คุณพ่อทำการถมแล้ว มันขุดลงไปเลิก มันดึงไอ้ตูดขึ้นบ่ได้ เออ นั่นนะ ตกใส่หัว <laughs> เอาเศษปูนไปถิ่มใส่หัวเจ้าของ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ